ห่อหมกหน่อไม้ โดยไม่ต้องใช้ใบตอง สุกแล้วสุกแล้วพร้อมกินพร้อมกินจ้า ห่อหมกหน่อไม้ บ่ต้องอั่นใช้ใบตองจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ MAMA TUK Channel ทักทายทักทายวันนี้เสนอเมนูห่อหมกหน่อไม้จ้า เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบและวิธีทำกันเลยนะจ๊ะ เครื่องปรุงของเราก็จะมีนี่จ้ะ หน่อไม้ต้มสุกแล้วไม่ไม่ขมแล้วนะคะ น้ำยานาง มีหมูสามชั้น แล้วก็พริกแกง พริกนี้เราก็โขลกมีพริกแดง หอมแดง ตะไคร้ แล้วก็แป้งข้าวโพด แต่ถ้ามีข้าวเหนียว โขลกก็ใช้แทนกันได้จ้า น้ำปลาร้า น้ำปลาร้า ผงปรุงรส พริกแดง ลูกโดด ใบแมงลัก ผักอีตูจ้ะ ผักอีตู ตามด้วยน้ำยานาง น้ำยานาง ใบยานาง ใบยานางนั่นแหละ จ้า เครื่อง พริก หมู กะทิด้วยนะจ๊ะ พอดีลืม ใส่กะทิด้วย เพิ่มความ เข้มข้นความมัน นี่จ้ะ แป้งข้าวโพด ผงปรุงรส น้ำปลาร้า นี่จ้ะ คนคนคน คนให้เข้ากัน ครับ ใส่ใบแมงลัก ผักอีตูจ้ะ พริกแดง ลูกโดดจ้า ครับ ว่าไงลูก
ไก่
ทำไข่ น้องกัปตันปั้น ทำไข่เหรอลูก มาตรงนี้สิ มาฝั่งนี้ไปดูกล้องกับแม่ สวัสดีครับที่ลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ้าวน้องกัปตันทำอะไรนะ
ไก่ ไก่
ทำไข่
ไก่
ทำไข่
ไก่
ไข่อะไรอะลูก
ไก่ไก่
ไข่ไก่ โอ้ นี่นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน
กโอเค
อ่ะอ่ะ ยิ้มหล่อๆทีนี้
โอเค
นี่จ้า หน้าตา
โอเค
อยู่ในซึ้งแล้วเรียบร้อยโอเค
แล้วก็โอเค
เดี๋ยวเราเอาไปใส่ซึ้งนึ่งกันนะคะ ซึ้งนึ่งปิดฝา แป๊บเดียวก็ได้กินจ้า นึ่งแบบนี้สักยี่สิบนาที ก็สุกค่ะ เดี๋ยวจะได้กินกัน หมกหน่อไม้ โดยที่ไม่ต้องใช้ใบตอง ที่จริงว่าจะห่อใบตองนั่นแหละ เตรียมใบตองไว้ ใบตองไม่ค่อยดีก็เลยไม่ได้ห่อ เอาไว้คลิปหน้า ถึงจะห่อใบตองสวยๆ ให้ดูกันนะคะ กลับไปบ้านมาค่ะ ไปส่งลูกสาวก็เลยได้หน่อไม้มา ได้ใบยะนางมาก็เลยอยากมาทำห่อหมกหน่อไม้ เดี๋ยวคลิปหน้าจะแกงหน่อไม้ เอาเมนูบ้านๆหน่อไม้มาฝากกันนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองทำดู เดี๋ยวรอให้มันสุกก่อน เดี๋ยวเรามาชิมมาทานกันนะคะ น้องกัปตันก็อยู่ด้วย วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียน จอมวุ่นอยู่แถวนี้ละจ้า น้องกัปตันวุ่นไหม จอมวุ่นไหม
อุ่น
จอมวุ่นเหรอลูก น้องกัปตันดื้อไหม
ตู้
ดื้อ ถ้าดื้อแล้วต้องทำยังไง ต้องโดนทำโทษไหม
ไอ้จานดำยอด
เอาไม่โดนทำโทษ ทำไมล่ะ
ไอ้เดือดอ
โอ้ขอโทษแม่ เหรอ ขอโทษแล้วก็ต้องทำตัวน่ารักน่ารักด้วย เข้าใจไหม
โอเค
โอเค ทำไง โอเค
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 ก็ใจ
ไหนทำโอเคให้ดูซิ โอเค
อืม
เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ กินห่อหมกหน่อไม้จ้า ทำเสร็จแล้วก็ต้องกิน คนเดียว ว่ามีหมูกินจ้ะพี่น้อง ลูกสาวไปมหาลัยแล้ว อืม มันมันกะทิ นัวน้ำน้ำใบยะนาง อืมจ้ะ หน่อไม้มาจากบ้าน หน่อไม้มาจากบ้านเขาเด้อจ้ะพี่น้อง หน่อไม้สดจ้ะ ปอกเองต้มเอง ห่อหมกเอง แซ่บใส่ใบยะนางเนาะ อืม จ้ะ รดน้ำ มีน้ำหน่อย แต่ถ้าห่อใบตองน้ำก็จะแห้งกว่านี้นะ ถ้าห่อใบตองน้ำก็จะแห้งๆกว่านี้ ที่นี่ขาดแคลนใบตอง นานๆจะได้กินหน่อไม้สดบ้านเฮา อืม เลียมือพร้อม อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ MAMA TUK Channel ด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย